สวัสดีครับจากเหตุการณ์ประเพณี การเดินขึ้นดอยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อที่จะขึ้นมาเนื่องในวันวิสาขบูชานะครับวันนี้ตรงกับวันที่สี่วันนี้เช้าของวันที่สี่นะครับเราจะเห็นได้ว่าขยะจำนวนมหาศาลนะครับถ้าเราสังเกตจากทางขึ้นดอยสุเทพขึ้นมาจนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับก็จะเห็นว่ามีขยะจำนวนมหาศาลที่ ทิ้งเรี่ยราดตามข้างทางนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยงามมากนักนะครับแล้วก็ทำให้ มีนักศึกษาจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับที่มีจิตอาสานะครับอยากจะขึ้นมาเก็บขยะนะครับซึ่งถ้าไม่มีนักศึกษากลุ่มนี้เราจะถามว่าใครจะขึ้นมาเก็บขยะที่พวกท่านที่ขึ้นมา งานบุญงานประเพณีขึ้นมาแล้วก็นำขยะมาทิ้งข้างบนนะครับนี่คือเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อยากจะให้สังคม นะครับสะท้อนลงไปว่า เราควรจะมีมาตรการแล้วก็วิธีการจัดการกับขยะนะครับให้ดีกว่านี้นะครับ